อ๋อแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอของวันนี้กันด้วยเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันกับในตัวของคลิปวิดีโอแต่ TikTok กันเนาะแล้วก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ในตัวของคลิปวิดีโอ TikTok กันด้วยสำหรับใครที่เข้ามารับชมกันแล้วก็สนใจก็สามารถที่จะมารับชมแล้วก็ทำตามกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยก็ให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม เดี๋ยวก็ได้ที่ลิงก์ตัวเว็บไซต์มาให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาทำการและมาใช้งานตามกันได้เลยแล้วพอเราได้เข้ามากันได้แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อ แล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกสามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านล่างนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะเราได้กดสมัครสมาชิกกันมาได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาจะมีให้เราได้กดลงชื่อ แล้วก็สมัครสมาชิกกันไปได้เป็นแบบนี้ แล้วแถมในหน้าต่างการสมัครสมาชิก สามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google ที่เมลที่อยู่ตรงด้านล่างไอที่อยู่ตรงด้านบนนี้กันไปได้ด้วย หากเราสะดวกช่องทางไหนสามารถที่จะสมัครกันไปได้เลยจะเป็นการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail หรือจะเป็นการสร้างชื่อสร้างอีเมลขึ้นมาปลอมเพื่อสมัครกันก็ได้เนาะหรือใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วสามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นกันเลยให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม กันเนาะในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาที่เป็นประมาณแบบนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถที่จะมาดูและใช้งานกันไปได้ แล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ ให้กับเราได้สามารถที่จะเช็คกันเอาไว้เพื่อได้มาใช้งานในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะแล้วก็จะมีหัวข้อหมวดหมู่บริการที่อยู่ตรงด้านซ้ายมือตรงด้านนี้ด้วยให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันเอาไว้ได้เพื่อให้ได้ใช้งาน และสำหรับใครที่ใช้การผ่านมือถือเราก็จะมีหัวข้อให้เราได้กดเลือกดูกันได้เหมือนกันอ่ะก็ได้มีหัวข้อตรงสามขีดแล้วเราก็สามารถได้ดูกันได้ เป็นแบบนี้กันเลยเนาะอ่ะแล้วใครเนาะที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในตัวของเว็บไซต์พอเราได้เข้ามากันแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเลือกกันที่ในตัวของหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เนาะอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้กดมาที่ในตัวของหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือ การเพิ่มในตัวของยอดแชร์ในตัวคลิปวิดีโอเนาะก็จะอยู่ตรงด้านนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปเลยพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ที่ต้องการทีนี้ก็มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการเขาได้ขึ้นมาเป็นประมาณนี้เราจะขอเลือกบริการไปแรกนี้เลยให้ได้กดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการกันไปได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดเข้ามาที่ในส่วนของคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเองเลยกดย้อนกลับมากันเนาะเพื่อมาทำการลอกลิงก์ อ่าได้ลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok กันมาแล้วก็ให้เอาลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป ก็ใส่จำนวนกันไปเลยเนาะอ่ะสักหนึ่งร้อยเลยแล้วกันพอได้ใส่ทางนี้เนาะจำนวนได้แล้วกันแบบนี้ทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่าแล้วพอเราได้ทำการสั่งซื้อกันได้แล้วแบบนี้ในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้กันเลยเนาะและแถมในคำสั่งซื้อสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยหากว่าเราสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วพอเขาจะขึ้นเราแจ้งบอกเราแบบนี้ก็ถือว่าสั่งซื้อเสร็จแล้วเนาะพอเราได้สั่งซื้อกันแล้วสามารถที่จะเช็คดูตัวออเดอร์กันได้ด้วยหากว่าเราได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยเนาะสำหรับในตัวหัวข้อตรงหน้านี้ใครที่สั่งซื้อไปแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูกันได้เลยและถ้าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเนาะได้ตามส่วนตรงแรกที่เราได้เข้ามาใช้งานเลือกหมวดหมู่บริการกันไป อาจจะเข้ามาใช้งานกันแล้วยอดเงินก็หมดกันไปเลยเนาะอาจจะเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันก่อนได้ที่เราจะมาใช้งาน ก็คือหน้าต่างการเติมเงินหัวข้อจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ ให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเติมเงินกันได้หากเราเนาะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินหมดกันไปแล้วอยากจะเติมกันไว้ก่อนว่าเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกแล้วก็จะเติมเงินเพื่อไปใช้งานอ่ะอาจจะดูวิธีการกันไปก่อนเราค่อยเข้ามาเติมเงินจนถึงตอนนี้ก็สามารถที่จะดูกันได้เนาะหน้าต่างการเติมเงินจะเป็นประมาณนี้กันเลยให้กับเราได้สามารถที่จะเติมเงินกันได้แล้วก็จะมีช่องทางในการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันได้ด้วยหากได้กดเข้าไปเขาก็ได้มีช่องทางที่ว่าเป็นประมาณนี้สามช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันได้เลยหากเราสะดวกที่จะเติมเงินช่องทางไหนก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยหรือหากเราได้ใช้งานกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาไอ้ได้มีปัญหาเกิดขึ้นหรือว่ากำลังใช้งานสั่งซื้อกันไปอยู่แล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้งานอะไรต่างๆ หรือว่าอาจจะเติมเงินกันอยู่แล้วก็มีปัญหากันเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันก่อนได้ที่หน้าต่างคำว่าตั๋วไม่ว่าจะทำการอะไรกันอยู่ในตัวเว็บไซต์เกิดมีปัญหาข้องตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างให้เราได้เอาไว้ ในการแก้ปัญหาหรือว่าให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ด้วย อาจจะสั่งซื้อกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องหรือกำลังใช้งานกันอยู่เกิดมีปัญหาก็สามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนกันเนาะหน้าต่างตรงส่วนด้านนี้ก็เอาไว้ให้เราได้สามารถที่จะแก้ปัญหาแอดมินในตัวของเว็บไซต์กันได้เลยหรือใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วอาจจะได้สั่งซื้อตามตั้งแต่แรกแล้วแล้วอยากจะดูยอดกันแล้วว่ายอดจะขึ้นมาหรือยังสามารถที่จะลองกดย้อนกลับมาดูกันได้ก่อนเลยนะว่าในตัวคลิปวิดีโอที่เราได้ทำการเพิ่มกันไปยอดแชร์เขาได้ขึ้นมาแล้วหรือยังเนาะอาจก็ของเดิมก็ได้มีที่ประมาณหนึ่งเราก็ลองดีหน้าจอชิปดูกันเลยก็ได้ว่าจะขึ้นมาหรือยัง โหแล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่ได้ทำการออกซื้อกันไป แล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอที่ตกของเราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะก็เมื่อกี้ก่อนที่จะทำการกันเลยมีอยู่แค่หนึ่งแล้วเราก็สั่งซื้อกันไปแค่หนึ่งร้อยเดี๋ยวตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาจะเป็นสองร้อยสิบแปดกันเลยเนาะก็มีเป็นการแถมจากทางของตัวเว็บไซต์กันด้วยนะแถมขึ้นมาจะเป็นสองร้อยกันเลยก็แถมขึ้นมาจะเป็นเท่าตัวเลยเนาะใครที่สนใจอยากจะมาทำตามก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานทำตามมันได้แบบง่ายหรือใครที่ได้เข้าไปใช้งานทำตามกันอยู่แล้วแล้วเกิดมีปัญหาข้องก็สามารถที่จะไปแจ้งหรือติดต่อสอบถามปัญหาแก้มินได้สำหรับในส่วนของตัวที่ได้บอกกันไป หรือใครที่ได้เข้าไปใช้งานกันแล้วรู้สึกติดใจจะลองแนะนำให้กับคนอื่นให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามดูลองกดเข้ามาที่หัวข้อขอแนะนำเพื่อนที่อยู่ตรงด้านนี้กันก็ได้แล้วเขาจะมีหน้าต่างเป็นประมาณนี้ ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาและไปทำการกด follow ลิงก์อยู่ตรงส่วนด้านนี้เพื่อส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเอง เพื่อเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะอ่ะใครที่สนใจจะลองแนะนำเพื่อนๆก็ลองเข้ามากันได้เลยแล้วสำหรับไปคลิปวิดีโอของวันนี้ ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะด้วยนะเพราะสำหรับในวันนี้ยอดแชร์กับ TikTok ขึ้นมากันเสร็จแล้วใครที่ดูคลิปวิดีโอถึงตอนนี้สนใจก็ลองเข้ามาทำตามกันได้แล้วในตัวคลิปวิดีโอของวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ